แอบเห็นเธอควงกับนาย ฉันคนไม่เจียมตัว ชอบหาเรื่องให้หัวใจ
เฮ้สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสามรอบแล้วเว้ยเหนื่อย มาฟังใหม่ครับมันบอกมาอีกแล้วครับต้องมา เซอบายครับแล้วก็ ทางนั้นทางนี้ นี่ครับ นี่คือพี่จิ้งจก จิ้งจกมาใหม่ครับมาดูครับข่าวเดิมครับ number one อารีปริยแพชวันหนุ่มไม่ไฟแรงนะผู้มากหลายด้วยหน้าตาและสามฝันครับที่เขาอยากจะเป็นหัวหน้าห้อง คนต่อไป หรือไม่เดี๋ยวก็รู้ อีกไม่กี่ชั่วโมง ก็ จะพันมึงนี้ number two number two ครับสาวสวยตรงไหนวะ น่ารักเฉยครับจะมาเป็นหัวหน้าห้องคนเดิมหรือว่าจะโดนเตะโดนขับห้อง ก็ไม่รู้เราจะช่วยกันนะครับ number three คุยว่า นางฟ้าแต่ไม่ใช่ระยาไม่อนุญาตให้เป็นระยานะคะ นางฟ้าแต่ไม่ใช่ระยาเช้ามาสติไม่ค่อยดีแข็งไม่ค่อยแรงโอ้แข็งแรงครับผมอ่าพี่น้องไอตัวนี้น่าไงรู้เลยไอธนวัฒน์เก็บแล้วเอ้ย นะ <laughs> เอาใจช่วยครับช่วยโว้ ยนวล Number two, number three, เอ้ยมาใช่ three plus one equals four. Number four ครับน้องฟินสาวใหม่ประกาศกิจกรรมมาสอวันนี้จันที่ไม่มารับกิจกรรมมาสอได้เกมมาสองกับสิบมึงมาห้องเองทำไมวะ <laughs> ไม่อายครับมีความสามารถมั่นใจสุดๆตึกตักตึกตักตึกตัก จะมาเป็นหัวหน้าห้องคนใหม่ได้หรือไม่ เดี๋ยวก็รู้กันครับวันส้นสุดท้ายแต่ไม่ได้ last number นะครับน้องเฟิร์สไม่ใช่เฟิร์นไม่ใช่กิจการเขียดแมนอุ้ยดุนดาไหมวะ น้องเฟิร์สครับน้องเฟิร์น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 สาวหน้าตาดี จริงเหรอ และเป็นคนที่ฟังเรียนดีเฮ้ยเจอแล้วติดศูนย์ไหมวะ <laughs> มีสติแปลว่ามันเมา <laughs> จะทำให้พวกเราประทับใจตึกตักตึกตักตึกตักในภูเขากันได้บ้างหรือเปล่านะ จะได้หรือไม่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  ต้องคอยลุ้นครับและเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ Number one is Artist, number two is Om, number three is Far, number four is Film, number five is Farm นะครับ and สี่คนนี้ จะทำเราแบบนี้หรือเปล่า ไม่ต้องฟังครับผม อย่าโดนด่าลิขสิทธิ์เขาอีกนะครับผม ไอตัวนี้มันโฆษณาพักเดียวเลยครับโอเคครับมีอีกครับผมว่าน่าจะเพิ่มไปอีกนะครับเช่นเพิ่มน้องนาวแห่งบางจะเกรง และน้องบูดแห่ง บางทุ่งหลาน ไม่เกี่ยวอะไรวะ ฮะ เออไม่รู้โอ้โหคนต่อไปครับเรานะครับควรจะเพิ่มน้องคอปเตอร์ หรือว่าไอองค์วะ คนละคนกันไหมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอองค์คอปเตอร์เว้ย อ๋อไม่รู้ตัวเดียวกับ จริงจริง จริง อ๋อ มันทำยากเว้ยมึง พี่จิ้งจกสุดหล่อของเราก็ <laughs> ยังไม่จบครับว่าจะเพิ่มตัวเองด้วยเออ แต่คงจะไม่มีใครเลือกค่ะ เราว่าเพิ่มมาอีกคนครับคือน้องนนนน นนนน นนนน ในฐานะที่เป็นผู้ชายเรียบร้อยครับ ไม่ใช่ตูดไม่ใช่ตูดแต่เป็นผู้ชายเรียบร้อยครับ ตรงไหนเออไม่เรียบร้อยครับผม หรือไม่ครับก็เพิ่มเคยไปดีครับเคยไปดีเคยไปดีเคยไปดีแล้วเพิ่มคุณ ปอโจจุงยองอะไรไม่รู้ของเขานะครับห้องเราจะได้เป็นห้องที่พัฒนาสู่สากลคือเราจะบ้าเกาหลีกันทั้งห้องนะครับก็อย่าใครมาสนเลยนะครับเรื่องของกูกูจะบ้าใครก็เรื่องของกู <laughs> ครับผมก็ต่อไปครับมีข่าวเด็ดข่าวด่วนข่าวดังข่าวเละข่าวอะไรไม่รู้แต่รู้เลยว่าการบ้านส่งพรุ่งนี้มีหนึ่งอย่าง หรือว่าสองไม่รู้ อย่างแรกโปสการ์ดที่ชื่อเร เร เร โปสการ์ดเคยเสร็จหรือยังครับ ถ้ายังไม่เสร็จ พรุ่งนี้มันสวยเฮ้ แล้วก็ของรุ่นนี้ไม่รู้ส่งรุ่นนี้ปะ แต่อย่าลืมครับ การบ้านวิชานี้สำคัญที่สุดครับ คณิตของครูดารณี ทำอะไรยังวะ ทำแล้วล็อกด้วยเว้ย ขี้เกียจ พี่จิงจกครับอย่าเพิ่งมาครับผมไหนตึงตึงตึง อย่าลืมครับ เบอร์หนึ่ง I'll give the two um the three five five <laughs> number four fan fin เออ number five phone เรามาพูดกันอีกครั้งนะครับ number one อดิบนุ่มไฟแรงครับผู้มาก มาด้วยหน้าตาอันหล่อ แล้วก็เขาจะสานฝัน อันพิลึกพิสดารล้ำลึกอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ สานฝัน อันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและจิตวิญญาณ ที่มีด้วยความตึกตัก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 ของเขา และเขาจะเป็นหัวหน้าห้องคนต่อไปได้หรือไม่โปรดติดตาม ตอนต่อไป คนที่สองครับน้องอุ้ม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  สาวสวยอีกแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าสวยตรงไหนก็เบอร์สองก็อย่าลืมไปเรียกน้องฟ้าแต่ไม่ใช่เรียไม่อนุญาตให้เป็นโดยเด็ดขาดสามาสติดีโอดีน้องวินกิจกรรมมาสอ ห้องที่ไม่มารับถุงคือห้องมมสองมหนึ่งมสองมสองดีกว่าทับซี คนสุดท้ายน้องเวิร์นสาวหน้าตาดีแต่น้ำหมักเอ้ยอย่าพูดอย่ามาติกูแน่นี่ก็สบาย.